ในหัวข้อต่อมานะครับ เราจะทำการแทรกรูปเข้าสู่หน้าสไลด์นะครับ กลับมาที่งานนำเสนอของเราก่อนนะครับ ที่กรอบขวานะครับ ที่เมื่อกี้เราไม่ได้มีการ ใส่ข้อมูลอะไรนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ สำหรับ ไว้สำหรับแทรกว่า Object ต่างๆนะครับ อันหนึ่งที่ต้องการจะเลือกก็คือ insert picture from file เขาเรียกปุ่มอำนวยความสะดวกในการแทรกรูปนะฮะลองคลิกเข้าไป นะครับจากนั้นก็ไปหารูป ที่ เราต้องการนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ย มีมีรูปที่เราโหลดมานะครับ จากตัว โปรเจกต์ของ Excel หนึ่งนะครับสองรูปด้วยกัน ก็จะมีตัวเนี้ยนะฮะ พี พี ที หนึ่ง นะครับ Beach หาดทราย แล้วก็ พี พี ที หนึ่ง Helicopter นะครับ อันนี้ผมให้เลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ ก็ insert เข้าไป Helicopter ก็ปรากฏแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะปรับตำแหน่งข้อความให้ได้ระดับนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์เช่นกันนะครับ จากนั้นครับ ที่ เมนู format นะครับ ซึ่งเมนูนี้มันจะเกิดขึ้นตอนที่เราแทรกรูปนะครับ คำสั่งที่อยากแนะนำนะครับในเวอร์ชันสองพันสิบ เนี่ยที่เป็นจุดเด่นของมันก็ว่าได้นะครับ ชื่อว่า Artistic Effects นะครับ เชื่อว่าตอนที่เราเรียนเรื่องของ Word นะนักศึกษาคงจะได้ลองใช้มามาบ้างแล้วนะครับ อลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัด ลักษณะพิเศษเชิงศิลปะ หรือเชิงศิลป์นะครับให้กับรูป ปกติคำสั่งพวกนี้ เราอาจจะต้องไปใช้กับโปรแกรมแต่งรูปภายนอกนะครับ แต่ในเวอร์ชันสองพันสิบ เขาจะมีให้ใช้ ในตัวเลยนะครับ นักศึกษาก็อาจจะเลือกมาหนึ่งแบบนะแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นผมก็จะไปจัดนะ picture style นะครับ จริงๆ picture style เนี่ยมันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายคือที่เขา นะออกแบบมาให้แล้วนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดรายละเอียดของเราเองนะครับ เช่น picture border มีเส้นขอบไหม picture effect เป็นแบบไหน เป็นแบบเงานะ เป็นแบบสะท้อนหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็นักศึกษาสามารถเข้าไปเลือกใช้ดูได้นะครับ นะครับ layout ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้อะไรทีนี้นะครับ ผมอาจจะเลือกจากที่เขา กำหนดมาให้ภายนอกนะอย่างนี้นะฮะ เลือกที่มันเก๋ๆนิดนึงก็ได้นะครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ดูเป็นอะไรที่เหมาะกับการท่องเที่ยวดีนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เลือกมาหนึ่งแบบนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ดูที่คำสั่งนะครับ สั่งต่อมานะครับ มีอะไรอีกบ้างนะครับ อาจจะจัด นะนะครับความคมชัดนะ sharpen and soften นะฮะ ชัดหรือเบลอนะก็สามารถจัดได้พวกแสงความเข้มความสว่าง ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ โอเคครับอันนี้หน้าที่สองก็ใส่ข้อมูลเล็กน้อยแค่นี้แล้วกันนะครับทีนี้กลับไปดูที่สไลด์หน้าแรกนะครับ ที่หน้าแรกผมดีไซน์อย่างนี้นะครับ ผมจะเอารูปหาดทรายเนี่ยมาเป็นพื้นหลัง ให้กับสไลด์หน้านี้นะครับ วิธีการแทรกพื้นหลังที่ถูกต้องเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันทำได้หลายวิธีนะอ่ะอาจจะไปที่เมนูชื่อ Design นะครับ แล้วดูที่ คำสั่งนี้นะครับ Background Style แล้วเลือกที่ Format Graph Format Background นะครับ อันนี้ก็วิธีหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับหรือ คลิกที่ปุ่มนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ปุ่มเล็กๆเนี่ย เขาเรียกว่า Dialog Box Launcher นะครับ ตัวเรียกหน้าต่าง การทำงานนะก็จะได้หน้าต่างแบบเดียวกันนะครับ อ่ะอีกวิธีหนึ่งนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Format Background นะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบเดียวกันนะครับ โอเค ก็แล้วแต่วิธีที่ใครสะดวกใช้วิธีไหนนะครับ อ่ะทีนี้ประเด็นอยู่นี้ครับ เมื่อกี้ผมต้องการเอารูปหาดทรายใช่ไหมครับ มาทำเป็นพื้นหลังนะ ตรงนี้ผมก็จะเลือก Picture or Texture Fill นะครับ จากนั้นผมเลือกไปที่ไฟล์นะครับ นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่นะครับ รูป หาดทรายนะครับ พี พี ที หนึ่ง Beach นะครับ แล้ว insert เข้ามา อันนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ หลายคนเคยแทรกรูปเพื่อเอามาเป็นพื้นหลังโดยการใช้การ insert แล้วก็ picture ธรรมดาเนี่ย ถามว่าได้ไหมเวลาที่เรานำเสนอมันก็ได้นะครับ แต่เราจะบริหารจัดการข้อมูลบนหน้าเนี่ยยากมาก เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับ มันจะถือว่ารูปนี้เป็นเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งบนหน้าสไลด์ นะอย่างเวลาคุณจัด พวกข้อความพวก shape อะไรต่างๆมันจะไปโดนรูปภาพแล้วทำให้เลื่อนนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีนี้นะมันจะฝังลงไปที่พื้นหลังของสไลด์เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะ ได้นะหน้าตาของรูปภาพมาเป็นพื้นหลังแล้วนะครับ ส่วน transparency นะครับ จะปรับหรือไม่ปรับก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย ทีนี้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง การแทรกพื้นหลังนะครับ ถ้าเราไปดูคำสั่งนะครับที่ชื่อว่า apply to all เนี่ยคำสั่งนี้จะหมายถึง พื้นหลังนี้มีผลกับสไลด์ทุกหน้า อันนี้ต้องระวังนะครับ ว่าเราต้องการจะทำอย่างนั้นหรือไม่นะฮะ แต่ถ้าต้องการที่จะให้สไลด์หน้านี้ มีผลกับสไลด์หน้านี้หน้าเดียว ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คลิก close ได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ รูปภาพนะมาเป็นสไลด์หน้าแรกเป็นพื้นหลังแล้วนะครับ ต่อไปผมจะปรับความ การแสดงของข้อความนะครับ เนื่องจากมันค่อนข้างกลืนกับพื้นหลังอันนี้อาจจะไม่เหมาะ เวลาที่นักศึกษาดีไซน์เรื่องของงานนำเสนอก็ต้องคิดด้วยนะครับ เรื่องว่าใช้สีสันข้อความสีสันลวดลายอะไรต่างๆเนี่ย มันกลมกลืนกันไปหรือเปล่า นะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะทำให้ผู้ชมหรือผู้ฟังเนี่ยดูไม่รู้เรื่องนะครับ นะครับ อะไรที่ตกแต่งเองได้นะครับ ก็ลอง บริหารจัดการดูนะครับ จะใช้ความรู้เก่าๆนะเช่นเรื่องของการจัด Text Effect มาช่วย นะครับ ก็ได้เช่นกัน ก็โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบ ก็อย่างที่บอกนะครับ ดีไซน์ของใครก็อาจจะมีความสามารถด้านนี้โดดเด่นนะครับ ก็สามารถ หยิบยกมาใช้ได้เต็มที่โดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะครับเซฟ งานนำเสนอก่อนนะครับ